คุณเคยคิดไหมว่าการที่เมสซี่จ่ายบอลให้เปโดยิงประตูในเอลกลาซิโก้มันจะถูกตีความว่าเป็นเส้นทางลักลอบค้าอาวุธเข้าซีเรีย และนั่นก็คือรอบรองโคปาเดเลเลกสองปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งสำหรับแฟนบอลอ่ะมันก็คงเป็นประตูที่มีคุณค่าสำหรับบาร์เซโลนาแต่สำหรับช่องทีวีของรัฐบาลซีเรียที่ชื่อว่าแอดดูเนียทีวีพวกเขาอธิบายว่าการต่อบอลลูกนี้คือสัญญาณลับที่ใช้สื่อสารให้กลุ่มกบฏรู้ว่าควรลำเลียงอาวุธทางบกจากเลบานอนผ่านเมืองฮอมส์ไปยังเมืองอัลยามาดินทางตะวันออก และพวกเขาก็นำคลิปเมสซี่จ่ายบอลไปซ้อนกับแผนที่ประเทศซีเรีย แล้วก็บรรยายประกอบว่าทุกการวิ่งทุกการส่งคือจุดยุทธศาสตร์ของขบวนการค้าอาวุธ และนี่ไม่ใช่คลิปล้อเล่น มันคือสิ่งที่ทีวีของรัฐบาลอัสซาดออกอากาศจริงๆ และเชื่ออย่างจริงจังว่าฟุตบอลอาจกำลังถูกใช้เป็นเครื่องมือของฝ่ายก่อความไม่สงบในประเทศ แล้วทำไมรัฐบาลประเทศหนึ่งถึงคิดแบบนี้ แล้วฟุตบอลในซีเรียตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง แล้วทำไมเขาถึงเอาเมสซี่เปโดแล้วก็บาร์เซโลนาไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ คือเราต้องย้อนไปในช่วงปี สองพันสิบสอง มันคือช่วงเวลาที่ซีเรียเนี่ยกำลังพังลงจากภายใน การประท้วงอย่างสงบเริ่มต้นในปี สองพันสิบเอ็ด แล้วก็ถูกตอบโต้ด้วยการใช้กำลัง แล้วก็บานปลายกลายเป็นสงครามกลางเมืองเต็มรูปแบบ ตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ยทะลุ แปดพัน คนในเวลาไม่ถึงปี แล้วก็เมืองใหญ่อย่างฮอมส์และฮามาก็กลายเป็นสมรภูมิที่มีการปะทะกันรายวัน ระหว่างกองทัพรัฐบาลกับกลุ่มกบฏที่ชื่อว่า Free Syrian Army แต่สิ่งที่ทำให้ความรุนแรงในซีเรียไม่ใช่แค่การเมือง แต่มันคือความซับซ้อนทางศาสนา รัฐบาลบาชาอัลอาซาสมาจากกลุ่มน้อยนิกายอาลาวี ซึ่งมีสัดส่วนประชากรไม่ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในขณะคนส่วนใหญ่ของประเทศอ่ะเป็นมุสลิมนิกายซุนนี ความตึงเครียดระหว่างนิกายมันก็ทำให้ทุกความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยถูกมองว่าไม่ใช่แค่รัฐต่อต้าน แต่คือศัตรูตัวตนทั้งหมดที่รัฐนี้ยึดถือ และในเวลาเดียวกันรัฐบาลซีเรียก็ถูกกดดันจากทั้งสองข้าง ข้างแรกคือโลกฝั่งตะวันตก ก็คือสหประชาชาติ สันนิบาตอาหรับสหรัฐแล้วก็ฝรั่งเศส ทั้งหมดเนี่ยออกแถลงการให้อาซาดเนี่ยลงจากอำนาจ ข้างที่สองคือประเทศคู่แข่งในภูมิภาคซาอุดิอาระเบียกับกาตาร์ประกาศจะสนับสนุนอาวุธให้กลุ่มกบฏในนามของการช่วยเหลือประชาชนที่ถูกกดขี่ และพอทั้งสองข้างนี้ขยับ รัฐบาลอาซาดก็ยิ่งมั่นใจว่าตัวเองไม่ได้แค่ถูกประท้วง แต่กำลังถูกล้อมปราบจากทุกด้าน และในสุนทรพจน์ปี สองพันสิบสอง อาซาดก็ประกาศชัดว่านี่คือแผนการสมคบคิดจากต่างชาติ และคนในประเทศที่ร่วมมือกับคนนอกชาติคือพวกทรยศ บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความระแวง และรัฐก็เชื่อว่าทุกสิ่งคือสัญญาณของการบ่อนทำลาย และเหตุการณ์อย่างการสังหารหมู่ที่ฮูลาในเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบสอง ที่มีเด็กถูกสังหารเป็นจำนวนมาก ถูกฝ่ายต่อต้านชี้ว่าเป็นฝีมือของรัฐบาล แต่สื่อรัฐบาลกลับบอกว่าเป็นฝีมือกบฏจัดฉาก ข้อเท็จจริงอ่ะเริ่มไม่มีความหมายละ มีแต่เรื่องเล่าที่แต่ละฝ่ายสร้างขึ้นเพื่อความอยู่รอด แต่ในฝั่งรัฐบาลเรื่องเล่าก็คือซีเรียกำลังถูกล่าโดยศัตรูจากนอกประเทศ และพวกทรยศในประเทศก็คือคนเปิดประตูให้ศัตรูเข้ามา ศาสตราจารย์โจชัวแลนดิสผู้เชี่ยวชาญด้านตะวันออกกลางจาก University of Oklahoma เคยอธิบายไว้ว่ารัฐของอาซาดอ่ะมีลักษณะของรัฐหวาดระแวงเพราะเป็นรัฐบาลที่นำโดยชนกลุ่มน้อย แต่ต้องควบคุมประเทศที่มีประชากรส่วนใหญ่ไม่ใช่พวกเดียวกัน และในสถานการณ์แบบนั้น รัฐจะมองว่าทุกการเคลื่อนไหวเนี่ยเป็นภัย แม้แต่การยิ้มของใครบางคนก็อาจจะถูกแปลได้หลายทาง และสิ่งที่เกิดขึ้นกับทฤษฎีเมสซี่ส่งสัญญาณค้าอาวุธ มันจึงไม่ใช่เรื่องตลก แต่มันคือภาพสะท้อนของประเทศที่กำลังจะล่มสลาย และใช้การแปลความทุกอย่างเพื่อให้ยังมีเหตุผลในการอยู่ต่อ และสิ่งนี้ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือยุทธศาสตร์พรอพาแกนดาแบบคลาสสิกที่รัฐเผด็จการเนี่ยจะใช้เมื่อรู้ตัวว่าประชาชนเนี่ยเริ่มไม่เชื่อพวกเขาอีกต่อไป แล้วตอนนั้นประชาชนจะเชื่อใครล่ะก็คนอย่างเมสซี่หรือคนอย่างอับดุลบาเซตอัลซาลุตอดีตผู้รักษาประตูทีมชาติซีเรียที่เป็นหนึ่งในแกนนำของประชาชนในซีเรียในช่วงสงครามกลางเมืองคนพวกนี้แหละที่รัฐควบคุมไม่ได้แล้วก็เป็นคนที่รัฐกลัวที่สุดและในตอนนั้นรัฐบาลบาชาอัลอาซาดก็คือหนึ่งในรัฐบาลที่ควบคุมข้อมูลข่าวสารมากที่สุดในโลกสื่อในประเทศแทบทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของรัฐหรือของเอกชนอยู่ภายใต้โครงสร้างเดียวกันก็คือต้องพูดในกรอบที่รัฐบาลวางไว้โดยเฉพาะตอนที่เริ่มมีการประท้วงในปี สองพันสิบเอ็ด ในช่วงแรกของวิกฤตอ่ะและซีเรียไม่ได้แค่ห้ามรายงานข่าวบางเรื่องแต่ถึงขั้นประกาศสงครามกับสื่อก็คือถ้าคุณทำข่าวแล้วรัฐบาลไม่ชอบคุณจะถูกไล่ออกนอกประเทศถูกจับหรือไม่ก็โดนห้ามทำงานทันทีตัวอย่างชัดๆก็คือรอยเตอร์ที่โดนเพิกถอนใบอนุญาตแล้วถูกขับพนักงานออกจากซีเรียในปี สองพันสิบเอ็ด แค่เพราะรายงานว่ามีคนตายจากการประท้วงและในประเทศตอนนั้นประชาชนซีเรียในยุคนึงมีทีวีให้เลือกดูสองฝั่งฝั่งแรกก็คือช่องของรัฐที่พูดทุกอย่างในมุมรัฐบาลอีกส่วนหนึ่งก็คือช่องของตะวันออกกลางอย่างอัลจาซีรากับอัลราบิยาที่พูดในมุมตรงข้ามและปัญหาก็คือไม่มีใครรู้ว่าอะไรคือความจริงเพราะทั้งสองฝั่งต่างก็บิดข้อมูลตามผลประโยชน์ของตัวเองรัฐบาลซีเรียนะมักเสนอว่าผู้ประท้วงเนี่ยคือพวกหัวรุนแรงฝ่ายกบฏคือผู้ก่อการร้ายที่ต่างชาติหนุนหลังและกองทัพรัฐบาลก็คือผู้ปกป้องประเทศสื่อของรัฐใช้คำแบบนี้เป็นเรื่องปกติว่าพวกแทรกซึมจากตะวันตกบางคำก็ใช้คำว่าผู้ก่อจลาจลที่โดยปลุกปั้นโดย ซี ไอ เอ หรือจะเป็นพวกข่าวลวงของอัลจาซีราและถึงจุดหนึ่งรัฐบาลซีเรียก็ไม่ได้แค่หยุดควบคุมข่าวแต่เริ่มสร้างข่าวขึ้นมาเองหนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือสถานีแอดดูเนียทีวีที่มีญาติของอาซาดเนี่ยเป็นเจ้าของและช่องนี้ก็เคยผลิตสารคดีชุดใหญ่ที่กล่าวหาว่ารัฐบาลกาตาร์กับผู้กำกับฮอลลีวูดสร้างฉากประท้วงปลอมขึ้นในโดฮาเพื่อให้อัลจาซีราเนี่ยเอาไปออกอากาศว่าเป็นภาพในซีเรียแล้วกลับมาตอบคำถามว่าทำไมต้องเป็นทีมบาร์เซโลนาต้องบอกกันว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องฟุตบอลนะเพราะในปี สองพันสิบสอง เนี่ยเสื้อของบาร์เซโลนามีโลโก้ตัวใหญ่ที่เขียนว่ากาตาร์ฟาวเดชั่นซึ่งก็คือองค์กรการกุศลที่ได้รับทุนสนับสนุนจากรัฐบาลกาตาร์ในขณะเดียวกันประเทศกาตาร์ก็คือคู่ปรับตัวท็อปของอาซาดในโลกการเมืองฝั่งอาหรับและช่วงที่ซีเรียเข้าสู่สงครามการเมืองกาตาร์ก็เป็นหนึ่งในชาติแรกที่ออกตัวแรงเรียกร้องให้อาซาดเนี่ยลาออกแล้วก็สนับสนุนฝ่ายกบฏอย่างเปิดหน้าคือไม่ได้แค่ไม่พอใจกันนะแต่ถึงขั้นอยู่คนละฟากของสนามรบกันเลยและอะไรก็ตามที่มีกลิ่นกาตาร์ปนอยู่ก็พร้อมจะโดนลากเข้ามาอยู่ในเรื่องเล่าของรัฐได้และการที่สื่อซีเรียหยิบทีมบาร์เซโลนามาเล่นจึงไม่ใช่เพราะเมสซี่เก่งหรือดังแต่มันคือการพุ่งเป้าโจมตีสัญลักษณ์ที่คนทั่วไปน่ะคุ้นตาพูดง่ายๆก็คือคนทั่วโลกอ่ะอาจไม่รู้จักหรืออินกับกาตาร์มากแต่เกือบทุกคนน่ะต้องรู้จักทีมบาร์เซโลนาแน่ๆดังนั้นถ้าทำให้คนอื่นเชื่อว่าบาร์ซ่าก็เท่ากับการโดนซื้อไว้โดยกาตาร์และบาร์ซ่าก็เท่ากับเครื่องมือส่งสัญญาณให้กลุ่มกบฏมันก็จะกลายเป็น narrative ง่ายๆที่กระตุ้นฝูงชนได้ไม่กี่นาทีและอีกมุมในเวลานั้นรัฐบาลซีเรียกับสื่อกาตาร์อย่างอัลจาซีราก็มีเรื่องกันอยู่แล้วแอดดูเนียทีวีเนี่ยเคยออกมาฟาดอัลจาซีราว่าผู้บรรยายฟุตบอลใช้เกมนัดซีเรียกับบาเลนปลุกระดมให้ต่อต้านรัฐแล้วก็มีข้อสันนิษฐานอีกฝั่งที่น่าสนใจเหมือนกันคือนักวิชาการเนี่ยบางคนบอกว่าวิดีโอทฤษฎีสมคบคิดเนี้ยอาจเป็นงานล้อเลียนของฝ่ายต่อต้านพูดง่ายๆก็คือคนต้านรัฐอาจจงใจทำคลิปปลอมขึ้นมาเพื่อเสียดสีว่ารัฐมันไร้สาระแค่ไหนแต่พอคลิปเนี้ยไปถึงหูของรัฐบาลพวกเขาก็ดันเชื่อจริงแล้วก็เอามาออกอากาศเป็นข่าวจริงจังคือไม่ว่าคลิปมันจะมาจากไหนข้อเท็จจริงคือรัฐบาลซีเรียเผยแพร่มาในฐานะข่าวจริงและนั่นก็คือประเด็นเพราะมันสะท้อนว่ารัฐพร้อมจะเล่นตามน้ำกับทุกอย่างที่เสริมวาทกรรมของตัวเองพวกเขาไม่สนว่ามันจะจริงหรือเหลวไหลแค่ไหน สรุปฟุตบอลน่ะอาจจะไม่เกี่ยวเรื่องการเมืองแต่การเมืองเลือกที่จะลากฟุตบอลมาเกี่ยวแล้วถ้ามองผ่านเลนส์ของรัฐอำนาจนิยมทีมฟุตบอลก็ไม่ใช่ทีมฟุตบอลมันคือสัญลักษณ์ทางการเมืองที่พร้อมจะกลายเป็นหลักฐานของอะไรก็ได้ขอแค่มันตรงกับสิ่งที่รัฐอยากให้คนเชื่อลองมาดูวงการฟุตบอลในประเทศนี้กันบ้างดีกว่าคือในหลายประเทศอะฟุตบอลเป็นเวทีแสดงออกของประชาชนแต่ในซีเรียมาตรงกันข้ามเลยฟุตบอลไม่เคยเป็นของสาธารณะตั้งแต่ยุคพ่อของอาซาดที่ครองอำนาจตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ฟุตบอลเนี่ยก็ถูกจัดวางไว้ในโครงสร้างของรัฐแบบแน่นหนาไม่ใช่เพราะรัฐชอบกีฬานะแต่เพราะรู้ว่าฟุตบอลน่ะคือพื้นที่รวมคนและการรวมคนคือสิ่งที่รัฐบาลเผด็จการไม่เคยปล่อยให้มันเป็นอิสระเลยและสโมสรที่ได้อภิสิทธิ์จากรัฐก็คือทีมทหารเอาจาก อี เอส ซี เงินสนับสนุนจากรัฐอ่ะถูกป้อนเข้าทีมนี้เต็มๆและในเชิงระบบอ่ะพวกเขาก็มีสิทธิ์ดูดนักเตะที่เก่งที่สุดจากที่ไหนก็ได้ในประเทศนี้ด้วยเหตุผลทางราชการนักเตะระดับลีกสูงสุดหลายคนถูกย้ายทีมโดยไม่เคยมีสัญญาซื้อขายแต่มันเป็นเพราะคำสั่งทางทหารส่วนทีมชาติก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือสร้างภาพแต่พอเกิดการลุกฮือในประเทศปี สองพันสิบเอ็ด นักเตะบางคนก็แสดงออกชัดเจนว่าไม่พร้อมรับใช้รัฐบางคนถอนตัวบางคนพูดชัดว่าไม่อยากเล่นให้ทีมชาติที่เป็นของรัฐบาลแต่สุดท้ายหลายคนก็ถูกกดดันให้กลับมาแถมยังถูกบังคับให้อัดวิดีโอขอบคุณอาซาดออกทีวีและในโลกปกตินักเตะบาดเจ็บก็คือข่าวกีฬาแต่ในซีเรียนักเตะที่หายตัวไปกลายเป็นประเด็นทางการเมืองถ้าฟุตบอลคือ soft power ที่ซีเรียมันไม่ใช่แค่ soft แต่มันถูกจัดวางให้เป็นอาวุธในกระบวนการโฆษณาชวนเชื่อของรัฐโดยตรงอับดุลบาเซตอัลซาลุตคือชื่อที่คนรุ่นใหม่ในซีเรียจำกันได้แม่นเขาเคยเป็นผู้รักษาประตูดาวรุ่งของทีมชาติชุดเล็กและก็เคยเล่นให้สโมสรเมืองฮอมในบ้านเกิดของเขาแต่พอซีเรียเข้าสู่ความวุ่นวายในปี สองพันสิบเอ็ด เขาเลิกเล่นฟุตบอลแล้วหันไปนำขบวนประท้วงต่อต้านรัฐบาลในเมืองของตัวเองเขาใช้เสียงเพลงปลุกใจคนเป็นหมื่นจนถูกเรียกว่าผู้รักษาประตูนักร็อกแห่งฮอมและในเวลาที่ผู้คนต้องหนีตายซาลุตเลือกอยู่แนวหน้ายืนหยัดสู้กับทหารรัฐบาลสุดท้ายเขาก็เสียชีวิตในสนามรบในปี สองพันสิบเก้า ตอนอายุแค่ ยี่สิบเจ็ด ปีและชื่อของซาลุตก็กลายเป็นสัญลักษณ์ว่าฟุตบอลเนี่ยไม่สามารถเป็นกลางได้ในประเทศที่ไม่เป็นประชาธิปไตยขณะที่นักเตะบางคนก็ไม่ได้ออกมาร่วมปฏิวัติแต่พยายามรักษาจุดยืนแค่ไม่เล่นให้รัฐบาลฟาริดอัลคาติบกับโอมาอัลโซมาคือสองกองหน้าคนสำคัญที่อยู่ในลีกต่างประเทศแล้วเขาก็เลือกบอยคอตทีมชาติช่วงที่รัฐบาลเนี่ยใช้ฟุตบอลสร้างภาพแต่สุดท้ายก็ถูกกดดันให้กลับมาเล่นในช่วงคัดบอลโลกปี สองพันสิบแปด เพราะรัฐต้องการหน้าใหญ่ในเวทีนานาชาติภาพที่ออกมาก็คือคนซีเรียคืนดีกันแล้วแต่คนที่ติดตามจะรู้ดีว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้นและอีกคนที่น่าสนใจก็คือมูซาบเบาฮุสอดีตผู้รักษาประตูทีมชาติที่เคยถูกจับข้อหาต่อต้านรัฐและหายตัวไปจากสนามภายหลังก็กลับมาแบบเงียบๆแล้วก็ถูกโปรโมทผ่านสื่อรัฐว่าเป็นตัวแทนแห่งความปองดองภาพที่ออกทีวีก็คือเขายืนจับมือกับอาซาดที่ทำเนียบสำหรับคนที่ดูบอลธรรมดาภาพนั้นอาจจะดูเหมือน happy ending แต่กับคนในประเทศมันมีคำถามค้างอยู่ในใจเยอะกว่านั้นในซีเรียฟุตบอลไม่ใช่แค่กีฬาเพื่อความสุขแต่มันคือสมรภูมิย่อยที่สะท้อนว่าในรัฐที่ไม่เปิดพื้นที่ให้คนพูดความจริงแม้แต่นักเตะก็ต้องเลือกว่าจะอยู่ข้างใครและในปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ระบอบบาชาอัลอาซาด สิบสาม ปีก็สิ้นสุดในทางปฏิบัติหลังกลุ่ม เอช ที เอส กองกำลังติดอาวุธที่ตุรกีหนุนหลังก็ยึดกรุงดามัสกัสได้สำเร็จและรายงานจากหลายสำนักระบุว่าอาซาดกับครอบครัวเนี่ยหนีไปยังมอสโกซึ่งเป็นพันธมิตรหลักมาตลอดในช่วงสงครามแล้วก็สิ้นสุดราชวงศ์อาซาดที่ปกครองซีเรียมามากกว่า ห้ ห้าสิบ ปี แล้วมันก็คือจุดเปลี่ยนระดับประเทศ และสิ่งที่ถูกเปลี่ยนทันทีไม่ใช่ธนาคารกลางไม่ใช่รัฐธรรมนูญแต่คือเสื้อทีมชาติเพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากนั้นสมาคมฟุตบอลซีเรียก็ประกาศเปลี่ยนชุดเหย้าของทีมชาติจากสีแดงไปเป็นสีเขียวคือสีเขียวไม่ใช่แค่สีธรรมดาแต่มันคือสีของฝ่ายต่อต้านที่เคยถูกตีตาว่าเป็นผู้ก่อการร้ายตลอดสิบกว่าปีตอนนี้สีเดียวกันนั้นก็กลายเป็นเครื่องแบบของนักฟุตบอลทีมชาติและภาพแรกที่สื่อแพร่ออกไปก็คือทีมชาติซีเรียชุดใหม่ยืนเรียงแถวในเสื้อเขียวทั้งหมดไม่มีคำปราศัยไม่มีเพลงชาติใหม่ไม่มีแถลงการจากประธานาธิบดีคนใหม่แค่ภาพนี้ภาพเดียวก็พอจะบอกได้ว่าซีเรียเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วและนี่ก็คืออีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไมเราต้องติดตามฟุตบอลให้ลึกกว่าผลการแข่งขันและแม้การเมืองจะเปลี่ยนมือแต่ฟุตบอลก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรทันทีทีมชาติซีเรียยังคงตกรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก ไปตามฟอร์มกระบวนการการเปลี่ยนผ่านระบอบอ่ะไม่ใช่ปาฏิหาริย์ที่จะแก้ทุกปัญหาโดยเฉพาะระบบกีฬาที่ถูกครอบงำโดยอำนาจรัฐมานานหลายสิบปีแต่สิ่งที่เริ่มเห็นได้ชัดก็คือภาพการปลดล็อกทางสัญลักษณ์ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่อ่ะสื่อท้องถิ่นรายงานว่ารูปปั้นอาซัดก็ถูกรื้อถอนจากหน้าสนามกีฬาแผ่นป้ายสเตเดียมที่เคยมีชื่อประธานาธิบดีอยู่ก็ถูกเปลี่ยนเป็นชื่อกลางแต่ทีมชาติซีเรียก็ยังไม่เก่งพอที่จะลุ้นแชมป์เอเชียแต่พวกเขาก็ยังลุ้นไปเอเชียนคัพในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ที่ซาอุและนั่นน่าจะเป็นรายการใหญ่รายการแรกที่ทีมซีเรียยุคใหม่ได้มีโอกาสวัดตัวตนไม่ใช่แค่คู่แข่งในสนามแต่เป็นการวัดว่าประเทศของเราเนี่ยจะเดินหน้าต่ออย่างไรในยุคสมัยของการเปลี่ยนผ่านหลังจากนี้และจากวันนั้นที่เมสซี่จ่ายบอลให้เปโดแล้วก็โดนรัฐซีเรียลากเข้าไปโยงว่าเป็นรหัสส่งอาวุธให้กลุ่มกบฏจนถึงวันนี้นักเตะทีมชาติซีเรียต้องเปลี่ยนสีเสื้อเพื่อสะท้อนว่ารัฐเปลี่ยนไปแล้วแล้วมันก็ทำให้เห็นเลยว่าในบางประเทศฟุตบอลมันไม่เคยได้ยืนอยู่ตรงกลางจริงๆบางทีอ่ะเราก็ลืมไปว่าฟุตบอลมันควรจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคนธรรมดาไม่ใช่สมรภูมิของการช่วงชิงอำนาจทางการเมืองไม่ใช่เครื่องมือโฆษณาชวนเชื่อและไม่ใช่สิ่งที่รัฐจะหยิบไปบิดใช้เพื่อกลบเสียงของประชาชนไม่ว่าจะอยู่ฝั่งไหนของสนามคนที่อยู่ตรงกลางอย่างแฟนบอลควรได้ดูบอลโดยที่ไม่ต้องรู้สึกว่าตัวเองกำลังโดนทำให้เชื่ออะไรบางอย่างเพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่เมสซี่ตั้งใจก็แค่จ่ายบอลให้เพื่อนยิงประตูไม่ได้ต้องการส่งสัญญาณอะไรให้ใครทั้งนั้นคือฟุตบอลน่ะมันเปลี่ยนประเทศไม่ได้ก็จริงแต่มันสะท้อนประเทศได้ดีเสมอและนี่ก็คือ twentytwo Diary ช่องที่ไม่ได้เล่าแค่เรื่องฟุตบอลแต่เชื่อว่าฟุตบอลมันเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆวันนี้ลาไปก่อนสวัสดี